เพราะมันสองอัน
ตัวตัวหมานเลยตัวนี้วีแบทเนี่ย
เหรอ
<laughs> ตัวหมานเลยตัวละหกสิบบาท
ไง
ครับ
เก็บไปกระตุกเอาอ่ะทีนี้ดู เชือกหนึ่งเส้น พันสองรอบ
เคยเห็นในคลิปนะ
เอาสุดาลบ
ครับ
พันสองรอบแบบนี้ เนาะ พันสองรอบแบบนี้นะคะน้องเสร็จแล้วก็ คือ มันมีตัว
มีด้านนี้
มันตีตัวใช่ใช่มันคือหมายถึงว่าเราเราจะกดตรงเนี้ยนิดนึงกดตูดมัน กดตูด แล้วเราก็ใช้วิธีอะไรนะ เห็นปะ แล้วคนไข้เนี่ยเห็นปะ
นะครับ
แผลคนไข้เนี่ยมันจะแค่เนี้ย
แต่จะเล็ก
แผลจะเล็ก ดีกว่ากรีดถ้ากรีดคือหลายวันแต่เนี่ยคือเสร็จแล้ว